ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าคุณยังไม่มีเงินเก็บ แล้วปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า คุณยังทำแบบเดิมๆอยู่ เงินในบัญชีของคุณแน่นอนครับ ก็ต้องเหมือนเดิมถูกไหม ผมอยากจะมาแนะนำให้คุณเปลี่ยนวิธีเก็บเงินในปี สองพันยี่สิบห้า กัน ผมคิดว่าเทคนิคที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้มันได้ผลจริงๆ เทคนิคแรกเลยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองจ่ายตัวเองก่อน ต่อไปนี้เงินเดือนเข้าปุ๊บ คุณลองโอนไปอีกบัญชีหนึ่งตั้งเป็นบัญชีออมเอาไว้อัตโนมัติ เทคนิคถัดมาอยากจะเรียกว่าเป็นกฎกระเป๋าสี่ช่อง ก็คือผมอยากให้คุณแบ่งกระเป๋าเงินออกเป็นสี่ช่อง ช่องที่หนึ่งเอาไว้ออม ช่องที่สองเอาไปลงทุนต่อยอด ช่องที่สามเก็บเอาไว้ใช้ ส่วนช่องที่สี่คนมักจะลืมก็คืออย่าลืมเผื่อเหตุฉุกเฉินด้วย ส่วนเทคนิคสุดท้ายอันนี้บอกเลยว่าเป็นเทคนิคเด็ดนะ ถ้าคุณพยายามตั้งชื่อบัญชีเนี่ยให้มันมีความหมาย เช่นลองตั้งชื่อบัญชีดูว่าเป็นเงินออมสำหรับเกษียณ เงินทุนการศึกษาสำหรับลูก ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า เงินของคุณจะไม่หายไปไหน ลองมาคอมเมนต์เก็บเงิน สองพันยี่สิบห้า กันว่า คุณคิดว่าเทคนิคไหนที่คุณจะเริ่มใช้เก็บเงินไปพร้อมๆกันดูนะครับ